เดี๋ยวสายหน่อยคงคืนชีพขึ้นมาเมาส์ต่อได้เหมือนเดิม
คุณพ่อค่ะเดี๋ยวดูเล็กก็จะรีบไปเมาส์กับเพื่อนๆเหมือนกันเลยค่ะอุ้ยแต่งานเมื่อคืนนี้สนุกจริงๆเลยนะคะยีหลานสาวคุณหญิงอ่ะเชยเฉิมบ้านนอกสุดๆเลยสะใจจริง
ไม่เอานะ ถึงเขาจะเชยนะแต่เขารวยนะลองรวยแล้วทำอะไรไม่น่าเกลียดหรอก
อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อนี่เช้านี้ผมไม่ทานข้าวคุณพ่อนะครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบร้อนไปไหนฮะ
ไม่ได้หรอกค่ะพี่ตรีอ่ะเขามีธุระสำคัญต้องรีบไปเคลียร์ใช่ไหมจ๊ะ
เงียบไปเลยนะหนูเล็กนะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมีเรื่องเคลียร์กันอีก
เรื่องอะไรหรอหนูเล็กไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะถ้ามีอะไรนะก็พูดตรงนี้เลยก็ได้คุณพ่อจะได้รับรู้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันฮะ
ก็ไอตัวแสบนี่สิคุณพ่อมันแกล้งผมอ่ะ
เปล่านะคะหนูเล็กไม่ได้แกล้งพี่ตีเลยนะคะหนูเล็กแกล้งเลยพี่ตีหรอคะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถ้าไม่ได้แกล้งนะเมื่อคืนเนี้ยยิงนกไปได้ไงฮะ มันไปชวน
เดี๋ยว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  นกไหน เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกว่านกที่แกควงกลับมาจากเมืองนอกนะ คืนแกพาไปด้วยเหรอ ทำไมพ่อไม่ไม่เห็นเลย นี่แกทำไมทำบ้าบ้าอย่างนี้ฮะ
นี่คุณพ่อผมไม่ได้ชวนไปเลยนะไอ้หนูเล็กเนี่ยมันชวนไปโดยที่ไม่ได้บอกผมสักคำนะคุณพ่อ
เปล่านะคะคุณพ่อหนูเล็กเปล่านะคะคือเออคุณพ่อรู้ไหมคะว่าพี่ตรีอ่ะตอนนี้เขาเอาพี่นกเข้าไปเป็นเลขาส่วนตัวเขาที่ออฟฟิศแล้วแล้วเมื่อวานนี้นะคะหนูเล็กเข้าไปเจอเขากำลังทำงานกันคร่ำเคร่งเลยล่ะค่ะ
ฟังนะ แกจะทำอะไรตามใจแกฉันไม่ห้ามปล่อยแกทำตามสบายแต่ว่า ถ้าแกทำให้แผนการของฉันพัง ฉันเล่นงานแกแน่ ฉันไม่เอาแกไว้หรอก ฆ่าแกจะฆ่าหันศพตัดหัวตัดแขนตัดขาใส่กระเป๋าแยกคนละมุมเมื่อ
คุณผู้ชายคะโทรศัพท์ค่ะ
รอดชีวิตได้หวุดหวิดนะเอง เดี๋ยวจะกลับมาฆ่าเอง ฮัลโหล
ฝากไว้ก่อน
ทศพรพูด
ตัวแสบ
กลัวจังเลย
ฮะ ว่าไงนะป้านวล
ยังไง
จ่ายไม่จ่ายฮะ
มาที่ไรก็ไม่อยู่มาที่ไรก็ไม่อยู่ไม่ไม่ให้มันเป็นยังไงเหรอเพราะอะไร
ฮะ ขอขอเวลาสักนิดขอเวลาไม่ให้ขอตังค์
ไอลีใช่หรือเปล่าลูกดูสิสมชาย
ใช่แม่ลีลาแฟนหนูมาแล้วลีลาจ๋า อ๋อโดนแฟนที่สิถึงได้ตมแฟนกลับมาอย่างเงี้ยฮะใช่ไหม
นี่ลี แม่เราเขาไม่อยู่หรอกเขาไม่สบายต้องไปโรงพยาบาล
ฉันรู้แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนคุณนายพอจะรู้หรือเปล่า
ก็โรงพยาบาลเดิมนั่นแหละรีบไปเหอะแม่เขารอเองอยู่ทุกวันน่ะน่าสงสารออก
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ขอบคุณนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อลีลา ฉันจะรอเธอที่เรียกเป็นของใครมาก่อนแล้วกันฉันไม่ว่าฉันไม่สนใจนะจ๊ะ
นี่ นี่นี่แกนี่ยังไงนะของสดสดสิ่งสิ่งมีไม่ชอบกลับไปชอบไอ้ที่มันโดนด้วงโดนแมงคายมาแล้วไม่รู้อะไรสมัยเลยลูก
ก็แม่ดูมันดิมีน้ำมือก็มันเยอะขาอวบเงี้ยใครจะทนไหวก็หนูชอบของหนูอ่ะ
ลูกอะไรไม่รู้ สอนไม่จัดจัน
คุณหนู คุณหนูคะ
มองไม่เห็นแล้วว่าค่ะป้านวลค่ะปิดม่านน่ะ
ขออย่าให้คุณหนูเป็นอะไรมากไปกว่านี้เลยจะพวกคุณ
สวัสดีครับ โอ้โหแม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา สวัสดีป้านวลครับสวัสดีทุกทุกคน โอ้โหประตูบ้านเปิดกว้างเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้รถคุณนู้นเหรอครับ แม่ จะไปคุณเดี๋ยวนี้เท่นะขับรถมีหวออยู่ข้างบนด้วย แล้วนี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่รู้รอรับใครกันเลยครับเนี่ย
ก็คุณหญิงอะสิคะ คุณหญิงท่านไม่สบาย หัวใจวาย ต้องไปเอารักษามารับนี่แหละค่ะ
ฮะ นี่หมายความว่าคุณหญิงท่าน เห็นกันอยู่หลัดๆคุณหญิงท่านไม่น่าตายเลย
ยังไม่ถึงขนาดนั้นขอรับ แค่หมดสติไปนะขอรับ ตอนนี้คุณอนุได้พาไปโรงพยาบาลแล้วขอรับ
อ๋อโอ้สาธุเออผมก็ตกอกตกใจครับ แล้วแล้วลูกสาวฉันนะไปไปกับคุณหญิงเหรอ
ก็เพราะคุณหนูเดือนนะสิคะเธอหนีออกจากบ้านไปจนคุณหญิงเสียใจเป็นลมนี่แหละค่ะ โอ้นี่แล้วแล้วแล้วคุณหนูเธอไม่ได้ไปหาคุณศักดิ์เหรอคะ ตายแล้วแล้วนี่คุณหนูเดือนจะไปทางเหนือทางใต้ค่ะวันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันนี่มันอะไรกัน นี่นี่หมายความว่า ยายเดือนหนีออกจากบ้านนี้ไปเหรอ
ค่ะ
หมดกันคู่ อ้าวคุณศักดิ์ครับจะตายแล้วคุณศักดิ์โอ้ตายเราจะดมไปเลยจะดมจะลมจะหมองแล้วเลย
ค่อยๆกินครับป้าค่อยๆกินครับ
แม่จ๋า แม่คิดถึงลูก แม่ก็คิดถึงแม่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอย่าหอมมาแล้วค่ะ
เออ
ถอยถอยถอย
ดีดีวันนี้เหงื่อตรงนี้อ่ะ อ้าวโธ่ อย่าเพิ่งป้อนตอนนี้ให้เขาฟื้นก่อนกรอกเข้าไปแล้วก็สำลักตายกันเท่านั้นเอง
เฮ้ยแกนวดบีบแล้วค่ะ
นี่มาลีพัดเข้าพัดเข้านี่เหงื่อทั้งนั้นพัดเข้าเร็วสมพร ฉันว่าแกไปเปลี่ยนน้ำใหม่เถอะดำปีฉันนั่นน่ะไป ว้ายเป็นลมเองดิ
โอ้ยค่ะนั่งก่อนค่ะนั่งค่ะโอ้ยนั่งก่อนนะคะ จีบยาหอมนี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูไปชง
ไปนั่งทับขาเขาทำไมล่ะสมรัก
หมดกันหมดกัน
อ้าวคุณศักดิ์คุณศักดิ์พูดแล้วเหรอฮะ
ยังหลับตาอยู่เลยค่ะ อุ๊ยลืมตาแล้วค่ะคุณป้าขา
เมื่อกี้ เมื่อกี้ต้องไปฝันร้าย เมื่อกี้ผมฝันไปแน่มันต้องเป็นฝันร้าย
ไม่ได้ฝันหรอกค่ะ คุณหนูเดือนน่ะหนีออกจากบ้านไปจริงๆค่ะไปแล้ว
อุ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมผมเผลอพูดอะไรออกไปหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ได้พูดอะไรนี่คะอ๋อพูดพูดค่ะพูดว่า หมดกัน หมดหมดกัน อะไร อาแสง
หมดกัน หมดกันจริงๆโอ้โห นี่ดูชีวิตผมมีลูกสาวกับเขาอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว แล้วลูกสาวต้องมาเลยเหเล่ร่อนออกจากบ้านไปอย่างเงี้ยคิดดู ลูกเดือนลูกเดือน แล้วถึงทำกับพ่ออย่างงี้ ใคร ใคร
ใครอะไร
ใคร
คะ
ใครที่มันทำให้ลูกผมต้องเจ็บช้ำน้ำใจทนอยู่ในบ้านนี้ไม่ได้ต้องหนีออกจากบ้านไปใคร
ใครอะ
รู้ ผมจะฆ่ามัน
บอกเขาอย่าเสียงดังอายเขา คุณทศคุณรักคะนี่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 คุณศักดิ์ชายพ่อของคุณหนูเดือนไงล่ะคะ คุณทศคุณรัก
สวัสดีครับ
เออคือคืออย่างนี้ค่ะอย่างนี้คุณคุณศักดิ์เนี่ยค่ะแกทราบข่าวคุณหญิงกับคุณหนูเดือนเขาก็เลยตกใจเป็นลมไปเลยค่ะ
งั้นเหรอเออแล้วนี่คุณหญิงอยู่ข้างบนป่ะ
ป่าป่าไม่ไม่ไม่อยู่ค่ะคุณนุพาไปโรงพยาบาลถึงแล้วล่ะค่ะป่านนี้
ฮะ ถึงขนาดไปโรงพยาบาลเหรอ
ค่ะ
หญิงคุณหญิงของผม
คุณหญิง
เออเธอไม่ต้องห่วงนะเป็นลมหรอกมันมากไปนิดนึงไอ้นี่นี่นี่รีบหาฉันจะไปเยี่ยมคุณหญิงที่โรงพยาบาลเธอจะไปกับฉันไหม
ไม่ไปไม่ได้สิต้องไปสิไปก่อนนะจ๊ะคุณไปเร็วๆคุณเร็ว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 โอ้ย
ใช่เป็นห่วงกันมากไป
ผมป้า ผมขออนุญาตไม่ไปโรงพยาบาล ผมจะไปตามให้ ผมจะไปตามลูกเดือนให้รีบกลับมาที่บ้านนี้โดยเร็วที่สุดคุณหญิงท่านจะได้หายไวๆ
ค่ะโอ้โหแหมขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณคุณคุณศักดิ์คุณรีบตามกลับมาให้เร็วที่สุดเลยนะคะนวลเป็นห่วงเธอค่ะ